ตอนแรกเลยครับ เราจะทำการ add กล้องเนี่ย เราต้องเปลี่ยนตัว Wi-Fi นะฮะต้องเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ในสถานที่ติดตั้งนะ กล้องเนี่ยนะครับ มันจะใช้งานได้กับคลื่น Wi-Fi ที่เป็น 2.4 เท่านั้นนะครับ
เข้ามาครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่มุมขวานะครับ เรากดเข้าไปครับ กด add นะครับ เราเลือกอันแรกที่เป็น Wi-Fi Camera อันแรกเลือกเข้าไปครับ แล้วมันก็จะบอกว่าเราต้องการใช้กล้องที่มีรูปแบบของตัว Siren Camera ไหมกด yes เข้าไปครับ มันก็จะค้นหาในบริเวณใกล้ๆนะครับ ว่ามีกล้องตัวไหนเนี่ยใกล้มากที่สุดถ้าเรามีกล้องหลายตัว เราต้องเชื่อมต่อทีละตัวนะครับ เราจะได้รู้ว่าตัวนี้เป็นกล้องตัวไหนนะครับ เสร็จแล้วกดเข้าไปครับ เราก็เลือกเครือข่าย Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อไว้ในมือถือนะครับเสร็จก็ใส่ password ไปนะครับ แล้วนะครับ ระบบก็จะทำการค้นหาทำการ connect ตัวกล้องเข้ากับตัว
Wireless settings, please wait.
อินเทอร์เน็ตนะฮะ นี่ครับ มันก็จะบอกว่า for security นะครับ คือเราตั้ง password ไหม ถ้าเราไม่ตั้งก็กด skip ไปได้เลยครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเราสามารถเติมชื่อเราได้นะครับ เติมชื่อได้หรือว่าเอาที่เขามีให้อยู่แล้วนะครับ เราก็เลือก Office ไปนะครับ กด complete เข้าไป นะครับ ตอนนี้เราตัวกล้องเราก็มาอยู่ในสมาร์ทโฟนเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านมือถือได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการออนไลน์ได้แบบสมบูรณ์แบบต้องบอกว่าใช้เวลาสั้นๆเพียงไม่กี่ขั้นตอนนั่นเองนะครับ